อีดอกคูณสิบเจ็ด อุ้ยเลิศเห็นไหมล่ะพระลงโทษอย่างหนักของจริง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท อ่ะจบคุณผู้ชมขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนัก เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมครับพบกับคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมอีกแล้วเช่นเคยค่ะ อันยองไซโยทุกคนค่ะวันนี้ค่ะ pg slot วอเลท สล็อตแตกง่ายอยู่กับคุณป้าปั่นให้ดูปั่นให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะวันนี้ค่ะ Jurassic Kingdom อีกแล้ว อันนี้แจ้งเกิดเลยนะขอบอกเลยนะคะว่าซื้อ future buy เลยค่ะ bet ยี่สิบนะคะไปแล้วนะจ๊ะ ซื้อเลยภูเขาไฟเห็นไหมมันจะเป็นรูปนะคะเริ่มเลยสตาร์ทไปอย่างไวๆเลยนะคุณผู้ชม เออวันนี้นะคะแบบสับ อยู่แล้วคูณไปเรื่อยคุณผู้ชมสอง สาม สี่ ห้า หกเห็นไหม เข้ามาแล้วก็คูณไปเลยจ้ะ ยังไงคุณผู้ชม มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะกึกกึกนะคะอ่าไม่เข้าเลยสักดอกอีดอกได้มายี่สิบสี่บาทไปได้ไง วันนี้กินอะไรมาเอ่ยทำไมดวงไม่ค่อยดีเลยอ่าบวกหนึ่งมาก่อนจ้ะ free spin เอามาเลยคุณผู้ชม เหลืออะไรคะ free spin อีกแล้วไม่ไหวอีดอกให้เยอะมากแกก็ดีค่ะ เพิ่มโอกาสให้กับเรา โอ้ยสิบสิบแบบยั่วอีดอก โอ้ยหกร้อยสี่สิบแปดบาทเลยนะอ่ะ big win แล้วจ้ะอีดอกไม่ก็ win ค่ะเจ็ดสี่สี่ค่ะเจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาท คูณเก้าจ้ะตอนนี้ไปได้เรื่อยๆจากคูณเก้าไปเลยค่ะสามร้อยสี่สิบสองบาทและหกสิบบาทและสองร้อยยี่สิบบาทนะคะและคิวอีกยี่สิบสี่บาท แบบสับ big win จากหกร้อยสี่สิบหกบาทนะคะและ free spin มาอีกหนึ่งค่ะเลิศมากพี่สาวไม่ไหวหรอกอันนี้คือเลิศจริงนะเริ่มที่คูณสิบจ้ะ คูณสิบเอ็ดจ้า สิบสองแล้วคุณผู้ชม ยังไงอะ อะไรอะ ไม่ได้ยิน หนึ่งจ้ะ free spin อีดอก เหลือสี่ครั้งแล้วว้ายเรียบร้อยตัว J มาแล้วหนึ่งหนึ่งสองค่ะ คูณสิบห้าไปเลยต่อไป บวกอีกหนึ่งอีกแล้ว free spin อีดอก เรียบร้อยร้อยยี่ค่ะ คูณสิบหกมาไหม มาไหมขอเสียงหน่อยจ้า ขอเสียงหน่อยจ้าขอเสียงหน่อยจ้าโอ้โหอีดอก free spin สามดอกรวดอีบ้า นี่กะให้เล่น free spin ไปเรื่อยๆเลยเหรอพี่สาว มาคูณสิบแปดอีดอกไปไหนไปกันจ้ะตัว J คูณสิบแปดละจ้ะ เลิศต่อไปคูณสิบเก้าค่ะเรียบร้อยจ้าเจ็ดสิบหกบาท คูณยี่สิบแล้วนะต่อไปมาเลยคุณผู้ชม มาแล้วนกสองร้อยสี่สิบ เออเป็นรูปนกนะสองร้อยสี่สิบและ free spin อีกหนึ่งพี่สาวไม่ไหวปังมากอีดอก เออ A ไปเลยจ้าห้าร้อยสี่บาทอีดอก อุ้ยหกร้อยหกสิบอ่ะ Oh my god Oh my god Oh my super mega whale หนึ่งหนึ่งหกสี่ค่ะอีดอก เลิศพันสี่เลยเหรอ เวอร์นะอะไม่ธรรมดาเวอร์นะ super mega win แล้วค่ะคุณผู้ชมพันสี่เลยดอกเดียวจุกจุกสะดุ้งกี่ไปเลยดอกเลิศเลิศปิด job นะคะหนึ่งสามแปดค่ะปิด job อ้าวไม่ใช่ค่ะหนึ่งอ่าเป็นสามแปดสี่ค่ะเลิศอุ้ยห้าร้อยยี่สิบสองบาทคุณผู้ชม big win นะคะ โอ้เลิศป้าบอกว่าเลิศคือเลิศนะคะ total win ค่ะภูเขาไฟระเบิดห้าพันเก้าสิบสองบาท เลิศมากพี่สาวทำไงดีซื้ออีกสิคะ future buy เนี่ยซื้อเข้าไปค่ะพันห้าเนี่ย นะคะ อ่า ไม่ต้องไป รอดวงค่ะ ชีวิตนี้เสกได้ด้วยเงินอยู่แล้วคุณผู้ชมซื้อไปเลยซื้อเพื่อเข้าแบบ fast track ไปเลย อ่ามาเริ่มมาจากน้อยๆก่อนคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะคะคอยปั่นไปเรื่อยปั้นไปเรื่อยปั้นไปเรื่อยนะฮะคูณสี่มาจ้า เรียบร้อยสิบหก คุณผู้ชมคูณห้าจ้ะตอนนี้ คูณหกมีไหมคะ เรียบร้อยจ้าหนึ่งเก้าสองจ้าอีดอก มาหนึ่งเก้าสองจริงด้วยนะคะคูณเจ็ดจ้าลำดับต่อไปมาเลยจ้า เลิศอยู่แล้ว คูณแปดเลิศอยู่แล้วคุณผู้ชม มา เรียบร้อยค่ะโอ้โห total win ค่ะสอง สอง สองอีดอกเล็กเบิ้ลไปเลยไม่ไหว เครดิตเครดิตแปดเจ็ดอีดอกก็บวกอยู่ซื้ออีกค่ะเพิ่ม bet เป็นสามสิบเลยพี่สาวอุ้ยสิบหกครั้งเอามาทำไมบ้าบอ เอาได้เป็นสิบหกเหมือนเดิมคุณผู้ชมแจกมาอีกหนึ่งนะคะ free spin อือหือดอกนี้เลิศ เลิศไม่ไหวละคุณผู้ชมเลิศไม่ไหวว้าย หนึ่งหกแปดเข้าแบบรัวๆและ เป็นหนึ่งเก้าแปดค่ะ free spin เพิ่มมาสองไปสิบเจ็ดครั้งค่ะ เลิศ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 แบบนี้เลิศไปต่อได้ค่ะ เรียบร้อยจ้า สิบสามจุดห้าศูนย์ และ สิบแปด เจ็ดเจ็ดสอง ตัว J อีกด้วย เจ็ดบาทห้าสิบ มาคูณสี่ค่ะกับอีกสิบห้าครั้งไปเรื่อยๆเลยคุณผู้ชมอาจจะคูณไปยี่สิบเลยนะ ว่าบาปถ้าดวงดีอุ้ยดอกนี้ลดเก้าร้อยหกสิบสวยมากเรียบร้อยไปแล้วเก้าร้อยหกสิบบอกแล้วว่าสวย เหมือนป้าเลยนะคะเออ ตาเจ็ดอีดอกคูณเจ็ดมาเลย อุ้ยนก มาเป็นฝูงค่ะสี่ร้อยยี่สิบ เลิศ free spin อีกหนึ่งสิคะเป็นไรไปนะคะยังอยู่ที่ free spin สิบสามครั้งเหมือนเดิมจากคูณแปดมาเลย คูณเก้าแล้วจ้า ได้ไหมคูณเก้า คูณสิบได้ไหม เลิศ ร้อยแปดสิบ อยู่แล้วเห็นไหมล่ะ ร้อยสามสิบสองอยู่แล้วจ้ะ แปดครั้งกับคูณสิบสองค่ะ อุ้ยเก้าครั้งแล้วค่ะคุณผู้ชม free spin มาอีกหนึ่งจ้ะ ได้มาฟรีตลอดเลยนะคะ อ่าดอกนี้สี่ร้อยหกสิบแปดบาทจุกๆค่ะ จุกๆแบบดุ้งกีไปเลยค่ะ เออ เลิศขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนัก นะคะ เลิศมากอีดอกป้ารัตนา คือเพื่อนของคุณป้าเซรามูนเองนะคะคือคุณป้ารัตนา ขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนักอีดอกคูณสิบเจ็ด อุ้ยเลิศเห็นไหมล่ะพระลงโทษอย่างหนักของจริง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนัก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทไปเลยอีดอก อยู่แล้วเลิศ เลิศมาแล้วคุณผู้ชม เออ มาแล้วค่ะพี่โนดมาแล้วค่ะ คูณยี่สิบค่ะอีดอกยังไงเอ่ย ลดโอ้สามเจ็ดแปดค่ะพระลงโทษอย่างหนักอีดอก สามเจ็ดแปดเห็นไหมล่ะคูณยี่สิบสองแล้วคุณผู้ชมแต่แม่งเหลือน้อยอ่ะอีดอกเอ้ามาแล้ว การันตีมากเจ็ดสองแปดและอีกสองเจ็ดหกอีดอก อยู่แล้วคุณผู้ชมขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนัก หนึ่งพันสองร้อย บาท เลิศเหลือสองครั้งสุดท้าย มาคูณยี่สิบสาม เข้ารอบอีกแล้วคุณผู้ชมสี่ร้อยสิบสี่ดอก อุ้ยลุ้น บวกอีกหนึ่งจ้ะได้ฟรีค่ะมาเลยจ้าพี่โนดมาแล้วจ้ะ เออ บวกอีกหนึ่งพี่สอพี่สาวอีดอก ปังละปังไม่ไหวละตอนนี้ปังไม่ไหวแล้ว เออปังไม่ไหว อ่ะจบคุณผู้ชมขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนัก ห้าพันแปดร้อยหกสิบหก บาทคุณผู้ชมคะอันนี้อาจจะต้องลากันไปก่อนเนาะใครอยากเล่นกดคลิกลิงก์ด้านล่างไว้เลยนะจ๊ะสำหรับ ใครที่กำลังดูอยู่แล้วสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างเช่นกันจ้ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนจะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ